วัย ห้าสิบ บวกแล้ว อยากดูแลด้วยศาสตร์ anti aging หรือที่เรียกว่าศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ต้องเริ่มต้นดูแลตัวเองไง และทำยังไงบ้าง ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ วันนี้ก็พามาทัวร์นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องรับรองนะคะ ที่เรียกว่าเป็นห้องการอ่านผลตรวจสแกนร่างกาย และผลการตรวจเลือดนะคะ โดยเฉพาะในผู้หญิงวัย ห้าสิบ บวกค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงน้ำหนักขึ้นง่าย ลงยาก กินเท่าไหร่ก็ไม่ผอมสักทีนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนที่ทำให้มีฝ้ามากขึ้นรูขุมขนกว้าง ผิวแห้งนะคะ สิ่งเหล่านั้นเองเกิดจากฮอร์โมนที่สำคัญค่ะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะ เวลาที่เราตรวจเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งอ่านผลตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะที่หมออ่านเป็นประจำค่ะ นี่ก็เป็นหน้าจอทีวีที่เราจะต้องเปิดผลเลือดของคนไข้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโซฟาในการรับรองค่ะ เพื่อทำให้เรารู้ว่าถ้าคนไข้อ่านผลตรงนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นชั่วโมงค่ะ คนไข้จะได้มีการตอบคำถามถามไปถามมาเนาะ ซึ่งระหว่างนั้นเองที่อ่านผลค่ะ สามารถดริบวิตามินไปด้วยได้นะคะ นี่ก็เป็นเสาน้ำเกลือค่ะ ที่ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมานั่งตรงนี้เลย แล้วก็นั่งอยู่ตรงโซฟาตรงนี้ แล้วก็ดริบวิตามินไปด้วยนะคะ ซึ่งหลายเคสค่ะ ที่เป็นผู้หญิงวัย ห้าสิบ บวกจะมีปัญหาเรื่องของฝ้า และส่วนใหญ่จะเป็นฝ้าฮอร์โมนด้วยค่ะ และฝ้าฮอร์โมนเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นวัย ห้าสิบ บวกก็ต้องมีฝ้าทุกคน คำตอบคือไม่ใช่นะคะ ถ้าเราดูแลตัวเองดี ฮอร์โมนเราดี เราหลับสบาย อารมณ์ดีไม่ได้เครียด กินอาหารที่ดีกับร่างกาย ดูแลสมดุลฮอร์โมนให้เราปกติค่ะ ฝ้าเราก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นฝ้าแล้วต้องมาทำเลเซอร์ ต้องคอยฉีดเมโสตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เองสามารถทำได้ค่ะ แต่ถ้าเราดูแลตลอดไป ให้ผิวฝ้าของเราไม่กลับมา ก็สามารถเป็นการดูแลจากภายในได้นะคะ โดยการให้วิตามิน แล้วก็เป็นการล้างสารพิษในร่างกายค่ะ และเป็นการตรวจสแกนร่างกายระดับเซลล์ เพื่อเรารู้ว่าฝ้าของเราเกิดจากอะไรกันแน่นั่นเองนะคะ วันนี้ก็พาทัวร์คลินิกแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศภายนอกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนี่เลยค่ะ นี่ก็จะมีมุมสำหรับผ่อนคลายนะคะ มีมุมดอกไม้สวยๆนะคะ สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ย เราก็จะรู้ก่อนเลยค่ะว่าตัวโปรแกรมในการดูแลค่ะ จะประกอบไปด้วยทั้งหมดนี่เลยค่ะ ห้า stage ด้วยกันนะคะ โดยเริ่มต้นจากการที่เราฟื้นฟูร่างกายโดยการให้ทานอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยย่อยก่อนนะคะ ทำให้ลำไส้ของเราดูดซึมได้ดี วิตามินสารอาหารก็จะเข้าไปครบถ้วนค่ะ อันที่สองค่ะ ก็จะมีเป็นสเต็มเซลล์แบบเม็ดให้รับประทานนะคะ stage ถัดไปก็เป็นการเจาะเลือดที่เรียกว่า Pre โปรแกรมค่ะ ทำให้เราเข้าใจร่างกายก่อนค่ะว่าร่างกายของเราเนี่ยส่วนไหนที่มันเสื่อมแล้วบ้าง เพราะบางทีผู้หญิงวัย ห้าสิบ บวกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ฮอร์โมนแปรปรวน อาจจะมีปัญหาเรื่องของนอนไม่หลับด้วย อ้วนด้วย ผิวแห้งด้วย ฝ้ามาผมหงอกไวด้วย หรือเป็นปัญหาเรื่องของอาการปวดออฟฟิศซินโดรมตามมาก็ได้นะคะ ซึ่งการเจาะเลือดก็จะเป็นการวิเคราะห์ให้ลงลึกทุกๆส่วนเลยว่าเรามีปัญหาส่วนไหนบ้างนะคะ ถัดไปก็เป็นการดูแลโดยการเข้าโปรแกรมค่ะ ซึ่งที่นี่เองจะมีการตรวจดูแลโดยการวิเคราะห์ร่างกายแบบละเอียดค่ะ จะเป็นการดูแลโดยการเข้าโปรแกรมให้วิตามินอาหารเสริมครบถ้วนตลอดเวลา สามถึงหก เดือนขึ้นไปนะคะ และสุดท้ายคือการฉีดสเต็มเซลล์นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศของการดูแลของที่นี่นะคะอ่านี่ไปชมห้องต่างๆกันเนาะ นี่ อันนี้ก็จะพามาชม แล้วก็รวมถึง part นี้ด้วยนะคะ นี่เป็น part ของการตรวจเครื่องสแกนนี่เองนะคะ วิเคราะห์แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาทัวร์กันใหม่นะคะ ใครที่สนใจในเรื่องปรึกษาเรื่องของการชะลอวัยสำหรับผู้หญิงวัยห้าสิบบวก ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่แอปสีเขียวค่ะ at VITALIA นะคะ V I T A L A นะคะ สะกดแบบนี้นะคะ แอปสีเขียวนะคะ แล้วก็ at V I T A L I A นะคะ ทักเข้ามาสอบถามมาปรึกษากันได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายกันค่ะ